สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในช่องน้ำเอ้ย Namjai
ใช่
วันนี้เราจะมาให้อาหารแกะนะคะ อยู่ข้างหลังพ่อแล้วค่ะ
จะได้กินไหมเนี่ยแก
นี่คือตัวอย่างค่ะ
แหมธรรมดาโลกไม่จำ หมดกันกะว่าจะถ่ายให้อาหารละมุนละม่อม <laughs> ซื้อมาโยน
เราได้รับวัคซีนเข็ม2ครบแล้วสำหรับพนักงานนะคะครบ
เป็นการให้อาหารที่ละมุนมากโยนไปเลย
เพื่อจะกำจัดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพและท่านเข้าไปรับประทานอาหารด้วยความไร้กังวลเลยปัจจุบันนี้เราใช้เทคโนโลยีในการกำจัดเชื้อโรคนะคะที่มีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศค่ะนั่นคือเทคโนโลยีแสง UVB นะคะหรือฟิล์ม sterilizer ค่ะ สามารถในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์ในอากาศรวมถึงไวรัสต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะผ่านการทดสอบ
เป็นการให้อาหารที่เหนื่อยมาก นี่หมายความว่าวิ่งป่าราบ
ค่ะตอนนี้ก็ ขอให้ทุกท่านได้ มีความสุขกับการพักผ่อนนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าบริการที่ฟาร์มโชคชัยของเรานะคะด้วยความปรารถนาดีจากฟาร์มโชคชัยอยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดี
เอาเอ้ยตาเอ้ยแล้ว เอ้ยอย่าโยนนะต้องให้ด้วยมือนะ
หนูกลัวหนูอยากไปยืนที่สูงสูง
มายืนบนภูเขานู่น
เอาทีละน้อยเอาทีละน้อย
ทีละน้อยมันไม่ลุม สูงมากจ้ะ ล่าอาหารแล้วแกะละจ้ะ
ไม่เอาใหญ่ เอานิดเดียวก่อน
อ้าวมันจะมากินมืดอะไรเนี่ย
เอาไปเอาไป เอาไปนะ หนูคิด
เอาไปสิแค่
หมดหน้าที่ของหนูละ
อื้อหือละมุนมากกินกันเบาๆ ไม่ต้องวิ่ง
ไว้ อย่ามาตามดู
เหนื่อยไหมให้อาหารเนี่ยเหนื่อยไหม จบคลิปไหมคะ
ลาท่านผู้ชมก่อนไหม
สงสารท่านผู้ชม
เจ้าแกะ เจ้าแกะโง่ แกะโง่ใช่ไหม
นะจบคลิปวันนี้เรามาที่ไหนคะ
จบภารกิจ
ที่ไหนอ่ะ
เอ้า
ฟาร์มโชคชั
โชคชัย
ย
อาลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไม่ต้องกดนะคะเพราะว่าช่องนี้ไม่มีใครดู
ใจบ๊ายบายค่ะ
ต้องสับตะไคร้ไหม
ปักตะไคร้ด้วย
ร้อนอย่างนี้ปักเลยค่ะ